สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการปลอกสละยังไงให้ได้กินง่ายๆ โดยที่ไม่โดนหนามทิ่มมือนะครับ อย่างแรกเลยเราต้องมีตะกร้า ให้เราใช้ตะกร้า2ใบ ขนาดก็แล้วแต่ปริมาณสละเราที่จะใส่ จากนั้นเราก็เทสละลงในตะกร้า เทลงไปเลยใส่ให้พอดี อย่าเยอะเกินจนล้นนะครับ จากนั้นก็นำตะกร้าใบที่2ประกบ แล้วก็เขย่าๆ สักครึ่งนาทีแล้วมาลองเช็คดู เป็นยังไงบ้างครับ น้ำหายหมดเลย แค่นี้ก็ทำให้เรากินสลัดได้ง่ายขึ้นแล้วครับบก